ช่องไก่ แปดแปดแปด วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์แนวทางตัวเลขในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไก่ แปดแปดแปด นะคะ ในคลิปนี้ได้นำแนวทางนะคะของตัวเลขนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของตัวเลขสองตัวบนนะคะ สองตัวบนชุดไก่จับเลขนะคะ ก็จะจับเลขสองตัวบนมาให้กับท่านผู้ชมเพียงแค่สองหางนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะคะไปจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อลุ้นรางวัลนะคะ ก็จะเป็นสองตัวบนชุดไก่จับเลขประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ เรามาดูตัวเลขไปด้วยกันนะคะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะสำหรับสองหางสองตัวบนนะคะ สองตัวบนที่มาจากการคิดคำนวณนะคะ ก็จะเป็นการนำตัวเลขของหลักสิบบนที่ชนกันนะคะ และตัวเลขหลักหน่วยบนที่ชนกันนะคะ และเราก็จะจับมาเป็นตัวเลขสองตัวบนนะคะ สองตัวบนชุดไก่จับเลขประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ สองตัวบนชุดไก่จับเลขคือหมายเลข ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองตัวบนชุดไก่จับเลข ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด นะคะ ถูกใจตัวเลขกันนะคะ ก็อย่าลืมนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อลุ้นรางวัลไปด้วยกันนะคะ ลุ้นว่าจะมาหรือไม่มานะคะ ตัวเลขชุดนี้ สองตัวบนชุดไก่จับเลขสองหางนะคะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ นำตัวเลขมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ และในคลิปหน้านะคะก็จะมีแนวทางของตัวเลขนำมาเสนอนะคะ ให้กับท่านผู้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไก่ แปดแปดแปด นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ